ยุคนี้การตื่นรู้ไม่ใช่การหลุดพ้น แต่เป็นการอัปเกรดสติ ให้ทันโลกที่เปลี่ยนเร็วเกินมนุษย์ตามทัน หลายคนเข้าใจผิดว่าการตื่นรู้คือการหลุดพ้น แต่ความจริงยุคนี้ไม่ใช่การหลุดพ้น มันคือยุคอัปเกรดสติให้ตามความเร็วของโลกให้ทัน พลังงานโลกตอนนี้ไม่ได้เคลื่อนในแนวตั้ง สูงหรือต่ำ แต่มันเคลื่อนในแนวนอน เหมือนมีหลาย layer ซ้อนกันในวินาทีเดียว ใครที่ยังใช้สติแบบเก่าจะรู้สึกช้า เหนื่อย สับสนง่ายมาก การตื่นรู้ยุคนี้คือการเห็นหลาย layer พร้อมกัน ทั้งความคิดความรู้สึกพลังและความจริงทำให้คนรู้สึกว่า อ๋อ ฉันกำลังรู้สึกแบบนี้นี่เอง ไม่ใช่การหาความวิเศษ แต่เป็นการอ่านข้อมูลละเอียดของโลกใบนี้ แบบที่เมื่อก่อนเราไม่เคยอ่านได้ นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่า ฉันเข้าใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่มีใครสอน หรือจู่ๆก็รู้ว่าอะไรถูกอะไรใช่ โดยไม่ต้องคิด การตื่นรู้ยุคนี้ไม่ได้พาเราหนีจากโลก แต่มันทำให้เรามีสติเร็วกว่าโลก และนี่แหละคือพลังงานที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง แบบไม่ต้องนั่งสมาธิสองชั่วโมง ไม่ต้องเห็นแสง และไม่ต้องปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของตัวเองเลย คุณไม่ได้หลุดพ้น คุณแค่เริ่มอ่านโลกใบนี้ได้ในความเร็วใหม่ และนั่นคือสัญญาณว่าคุณพร้อมสำหรับเส้นทางระดับถัดไปแล้วค่ะ ใครกำลังตื่นรู้บนเส้นทางนี้ พิมพ์มาเลยค่ะว่า ฉันเอง